พรานทองคำมีความชำนาญในการล่านกหนูเพื่อนำมาเลี้ยงชีพเมื่อครั้งที่พระยาวชิรปราการพญาตาก ได้พากำลังพลมาประทับพักทัพที่วัดพรานนก พรานทองคำได้รับอาสาไปจัดหาเสบียงให้กองทัพขององค์พระเจ้าตาก ในขณะที่ไปหาล่านกถึงทุ่งสังหาร ได้เห็นกองทัพของข้าศึกจำนวนมาก ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน จึงได้รีบกลับมาแจ้งองค์พระเจ้าตากได้ทราบ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการวางแผน จัดทัพเคลื่อนพลเพื่อต่อสู้ข้าศึก เมื่อมีชัยชนะ องค์พระเจ้าตากได้โปรดรับสั่งให้พรานทองคำเป็นแผนกจัดหาเสบียงของกองทัพอีกด้วย พระเจ้าตากมักจะเรียกพรานทองคำว่าพรานนกโดยตลอด จึงให้พรานทองคำได้ชื่อว่าพรานนกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กษัตริย์พม่านามว่าพระเจ้ามังระได้ยกกองทัพมาตีหัวเมืองต่างๆของไทย จนตีล้อมพระนครได้สำเร็จ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้นยังเป็นเจ้าเมืองตาก ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกกว่า ห้าร้อย นาย ตีฝ่าวงล้อมทางวัดพิชัย บ้านธนู บ้านข้าวเม่า บ้านสาวโพหาร จนมาพักแรมที่วัดพรานนก จนสามารถกู้เอกราชให้แก่สยามประเทศได้ ชาวบ้านพรานนกจึงพร้อมใจกันสร้าง อนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญดังกล่าว ให้เป็นแบบอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังสืบมา จึงอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประทับบนหลังม้าศึก พร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยสี่ท่าน ได้แก่หลวงพิชัยอาสา หลวงพรหมเสนา ขุนอภัยภักดี และหมื่นราชเสน่หา วัดพรานนกตั้งอยู่ที่ตำบลโพสาวหาร อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพรานนกสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อย ในเวลานั้นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ซึ่งสถาปนาในภายหลังเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช ได้นำทัพมาพัก ณ บริเวณที่ตั้งวัดและประกาศกู้ชาติ ณ สถานที่แห่งนี้ โดยมีพานทองคำซึ่งมีอาชีพล่านกหนูเลี้ยงชีพรับหน้าที่จัดหาเสบียงส่งให้กองทัพได้คาบข่าวมาแจ้งเจ้าพระยาวชิรปราการให้วางแผนรบจนได้ชัยชนะ พานทองคำจึงได้รับแต่งตั้งเป็นฝ่ายเสบียงประจำกองทัพ และเมื่อมีการสร้างวัดจึงนำฉายาพานนกอันเป็นชื่อเรียกที่พระยาวชิรปราการโปรดเรียกพานทองคำบ่อยๆมาตั้งเป็นชื่อวัด ภายหลังชื่อพานนกที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรีในกรุงเทพมหานครตั้งชื่อไว้เพื่อระลึกถึงวัดพานนกแห่งนี้ด้วย สิ่งสำคัญของวัดได้แก่พระประธานในพระอุโบสถ สร้างขึ้นด้วยทองเหลือง พระศิลาแลงสมัยกรุงศรีอยุธยานามว่าหลวงพ่อแดงปางมารวิชัย และยังเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และอนุสรณ์สถานพานนก เส้นทางกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ผ่านจุดต่างๆ วัดโป่งตามุกเรียกว่าตำบลโป่งตามุกเป็นเมืองควบคุมหัวเมืองชายทะเล มีตัวเมืองตั้งอยู่บริเวณวัดโป่งตามุกตำบลหนองหงส์ ในปัจจุบันในสมัยนั้นมีพรานป่าคนหนึ่งชื่อทอง เป็นชาวอยุธยา ได้อพยพครอบครัวและญาติพี่น้องหนีพม่ามาตั้งภูมิลำเนาทางล่าสัตว์ อยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆริมคลองบางปะกง ปัจจุบันเรียกคลองพานทอง ตรงระหว่างตำบลบ้านเก่ากับตำบลบางนางปัจจุบัน และพร้อมกันนั้นนายพานทองได้ทำหน้าที่เป็นจารชนสืบข่าวของข้าศึกถวายพระเจ้าตากสิน และได้รวบรวมกำลังเข้าร่วมกับพระเจ้าตากสินกอบกู้อิสรภาพ ขับไล่พม่าจนกรุงศรีอยุธยาเป็นเอกราชตามเดิม เมื่อเสร็จศึกสงครามแล้ว นายพานทองจึงได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง ณ ริมคลองสายเดียวกัน ให้ชื่อว่าวัดพรานทอง เพื่อเป็นการล้างบาปที่ตนเองมีอาชีพในทางล่าสัตว์ และได้อพยพครอบครัวมาประกอบอาชีพ เป็นหลักเป็นฐานอยู่ในบริเวณใกล้วัดพานทองนี้ ชาวบ้านจึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านพรานทอง และเรียกคลองซึ่งแยกจากคลองบางปะกงว่าคลองพรานทอง พระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งอยู่บริเวณปากน้ำโจ้โล ตำบลปากน้ำ หลังจากที่พระเจ้าตากสินตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา ได้เดินทัพผ่านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และปะทะกับพม่าบริเวณปากน้ำโจ้โล ด้วยพระปรีชาสามารถของพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์รบชนะพม่า ซึ่งมีกำลังเหนือกว่า และได้พักทัพบริเวณนี้ พระองค์จึงสร้างพระเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะในการสู้รบกับพม่า แต่บริเวณดังกล่าวถูกกระแสน้ำกัดเซาะ จนพระเจดีย์พังทลายเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมามีการสร้างพระสถูปเจดีย์พระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นใหม่บริเวณเดิม นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาสักการะอนุสรณ์หรือนั่งพักผ่อนชมภูมิทัศน์ริมแม่น้ำ ซึ่งจะสามารถมองเห็นเกาะลัดอยู่ฝั่งตรงข้าม วัดปากน้ำโจ้โล้เดิมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย หน้าวัดมีคลองไหลผ่านมารวมกับแม่น้ำบางปะกง พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ตั้งกองทัพพม่า ซึ่งมีทั้งทัพบกและทัพเรือ ได้ต่อสู้และพ่ายแพ้ทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์ขึ้นณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ต่อมาเจดีย์นี้ถูกน้ำกัดเซาะพังทลายลงไปหมด กรมศิลปากรจึงได้สร้างขึ้นมาใหม่ในบริเวณเดิม คำว่าโจ้โลมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงวางแผนยุทธการการสงครามเข้าตีทหารพม่า โดยการที่ทรงโล้เรือมาตามน้ำ ให้ทหารพม่าเห็นว่าทรงมาเพียงลำพัง ให้ทัพพม่าตายใจแล้วให้ทหารซุ่มล้อม โจมตีจนได้ชัยชนะ และได้เรียกกันต่อมาว่าเจ้าโล แต่ต่อมาเพี้ยนมาเป็นโจ้โล และอีกประวัติหนึ่งคือ ลำน้ำนี้มีปลากระพงชุกชุม และชาวจีนเรียกว่าโจ้โล จากข้อมูลกรมการศาสนาระบุว่าตั้งวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก เอกลักษณ์ของวัดคืออุโบสถสีทองทั้งหลัง หลังคาประดับด้วยพญานาคและธรรมจักร ตรงกลางมีบุษบกยอดฉัตร ส่วนบริเวณกำแพงแก้ว ชั้นนอกตกแต่งด้วยลวดลายธรรมจักร สลับกับโคมไฟ รูปช้างสามเศียรเป็นระยะระยะ ภายในอุโบสถมีหลวงพ่อโตเป็นพระประธาน จำลองมาจากพระพุทธชินราช ด้านหน้าพระประธานมีรูปพระเจ้าตากสิน ไหว้ด้วยพานเครื่องทองน้อย แทนการจุดธูปเทียน ด้านบนของอุโบสถมีการสร้างบุษบกไว้ที่ด้านบน อุโบสถเพื่อบรรจุพระบรมธาตุ ภายในอุโบสถมีการนำลวดลายปูนปั้นจำหลักหรือใช้แม่พิมพ์สร้างงานขึ้นมา ประดับตกแต่งภายในอุโบสถ ซึ่งใช้สีทองทั้งหมดเหมือนกับภายนอก แทนการใช้ภาพจิตรกรรมฝาผนัง นอกจากอุโบสถมีศาลาปู่หมอชีวกโกมารภัจปู่นารอดปู่ตาไฟ และศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงประทับท่านั่ง พระหัตถ์สองข้างกำดาบที่วางอยู่บนพระเพลา ด้านข้างเป็นรูปปั้นทหารองครักษ์